โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินรางวัล True Money Wallet นะครับจำนวน 150 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดรางวัลที่ได้ทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet ครั้งล่าสุดเลยนะครับใครที่สนใจในการทำเงิน True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดที่เราเติมมาล่าสุดนะครับจำนวน 150 บาทในวันที่ 25 เมษายนนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจในการทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการทำเงิน True Money Wallet นะครับ150 บาทที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดในคลิปนี้เลยใครสนใจในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำด้วยนะทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet 150 บาทครั้งล่าสุดเนี่ยผมทำจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Bucksify.com นะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์การใช้งานนะครับไม่ต้องดาวน์โหลดแอปในการใช้งานเนาะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยในส่วนของการใช้งานเนี่ยจะเป็นการใช้งานบน Google หรือว่าเว็บไซต์นะครับการสมัครนะครับผมมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนในการใช้งานในการทำรายได้นะครับลิงก์การสมัครจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับหรือถ้าเราไม่อยากสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเพื่อนเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับใน Google ได้เลยนะครับตรงที่ผมวงกลมไว้ให้ตรงนี้เราสามารถค้นหาตามชื่อนี้ได้ใน Google นะครับสำหรับการใช้งานนะครับแนะนำให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาได้นะครับในส่วนของมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ถ้าใครใช้งานผ่าน Google Chrome แล้วเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้เรามากดที่ 3 จุดนะครับด้านบนขวามือมันจะมีการแปลภาษาตรงนี้นะครับให้เรากดแปลภาษาได้เลยนะครับมันก็จะทำการแปลภาษาให้เรานะครับเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าหลักของเว็บไซต์นะครับในส่วนของ Bucksify ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกระเป๋าสตางค์นะครับในส่วนของคะแนนที่เป็นรายได้ในของเว็บไซต์เนาะมันก็จะขึ้นให้เราดูว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่นะครับในกรอบสีม่วงนะครับก็จะเป็นในส่วนของการยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็โบนัสประจำวันโบนัสความภักดี quest รายวันนะครับแล้วก็จะมีการทำธุรกรรม 10 รายการล่าสุดที่เราได้รับในส่วนของคะแนนมานั่นเองนะครับก็มาดูตรงนี้เพิ่มได้ว่าเราได้รับคะแนนมาเท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูเลยนะครับมากดที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแท็บเมนูในการดูและก็ในการทำเงินนะครับเริ่มจากเมนูที่ 2 เลยนะครับเพราะว่าแผงควบคุมเนี่ยก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์ทั้งหมดเลยเมนูที่2เนี่ยจะเป็นการถอนเงินนะครับถ้าเราชอบในเรื่องของเหรียญคริปโตนะครับแล้วก็เลือกเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับก็จะมีพวก Bitcoin นะครับ Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum Tron นะครับ BNB นะครับ USDT นะครับก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะครับสำหรับเหรียญคริปโตสำหรับเหรียญคริปโตเนี่ยเราไม่ต้อง ใช้กระเป๋าที่เขากำหนดไว้ก็ได้นะครับเรามีกระเป๋าไหนเนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินจะเป็น Bitkub Binance SatangPro บิทาซซ่า หรือว่า FaucetPay ก็สามารถเลือกใช้ได้ใครจะใช้เป็น OKX KuCoin หรือว่ากระเป๋าอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับขั้นต่ำในการถอนของเหรียญคริปโตเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้ทุกเหรียญเท่ากันนะบางเหรียญเนี่ยก็ใช้มากกว่าบางเหรียญก็ใช้น้อยกว่านะครับสามารถกดเข้าไปดูแต่ละเหรียญได้เลยว่าใช้ในการถอนเท่าไหร่สำหรับคะแนนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะสำหรับบัตรของขวัญเนี่ยก็จะเป็น True Money Wallet ของรางวัลอื่นๆที่เราสามารถเลือกแลกได้นะครับตามที่เราชอบได้เลย True Money Wallet AIS Lazada Lotus Shopee Pay Starbucks นะครับอื่นๆเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้มีบัตร True ด้วยนะใครที่ต้องการเอาไปเติมเกมเนี่ยก็นี่เลยบัตร True Money นะครับเอาไปเติมเกมออนไลน์ได้50 บาทขึ้นไปนะครับในการแลกเปลี่ยนแล้ววิธีการแลกเนี่ยแลกอย่างไรกดเข้าไปที่ True Money Wallet สำหรับ True Money Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่รายการ100 บาทนะ100 บาทเนี่ยใช้ 27,050 คะแนนในการแลกเปลี่ยน150 40,550 นะครับแลกได้สูงสุดถึง 1,000 บาทในการแลกเนี่ยก็ให้เรามีคะแนนให้ครบตามจำนวนเมื่อครบแล้วเนี่ยเราก็กดติ๊กเลือกรายการจากนั้นนะครับในช่องด้านล่างนะครับเป็นการใส่เบอร์มือถือนะครับทั้งหมด10ตัวแล้วเราก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลยเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนอีก1รอบแล้วกันนะครับจำนวน150 บาทนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการกดยืนยันการแลกรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเราแลกไปเนี่ยเงินจะเข้าที่ wallet ของเราทันทีนะเราต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับเมื่อมันทำการตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้ามากดเติมเงินอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะยังไม่โอนเงินให้เราเราต้องมาเติมเงินนะครับโดยการกรอกเข้าไปที่การรับรางวัลนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการถอนเงินที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ 2-3 วันเนาะในการตรวจสอบแล้วก็กดมาที่3ขีดกดไปที่เมนูที่2แล้วก็กดอันที่3นะครับตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินทุกรายการเลยที่เราแลกไป10รายการล่าสุดนะอันนี้ก็แลกไปก่อนหน้านี้เนี่ย500 150แล้วก็150ในคลิปนี้นะครับที่แลกไปเนาะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับต่อมาก็เป็นกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยคำนวณแล้วเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์เท่าไหร่ผมมี 1978 นะครับก็จะได้อยู่ที่ 1.09 ดอลลาร์นะครับเวลาเราถอนเงิน wallet เนี่ยมันก็จะเป็นค่าเงินบาทเข้าไปที่ wallet นะถอนไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 526.4 ดอลลาร์นะครับที่ถอนไปทั้งหมดและในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับสำหรับเมนูต่อไปนะครับสำหรับข้อเสนอวอนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินโดยการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์จากเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตรในส่วนของ Bucksify จะมี BitLab CPX Profit นะครับ Time War เว็บไซต์ต่างๆที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะสามารถกดเข้าไปทำตรงหน้านี้ได้เลยของรางวัลรายชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆ1ชั่วโมงเราสามารถกดรับคะแนนฟรีตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนนะครับ Leaderboard นะครับเป็นการจัดอันดับนะครับในส่วนของรายวันแล้วก็ รายเดือน ถ้าเราติดอันดับเนี่ยเขาก็จะมีค่าตอบแทนให้เป็นคะแนนนะครับ อย่างเช่นรายวันนะครับ1ถึง10เนี่ยเขาก็จะมีรายได้ให้เราดูตรงนี้ด้วยนะครับในกรอบสีม่วงเนาะในการรับคะแนนนะครับ ต่อมาการอ้างอิงและรับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับ ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ลิงก์นะครับในการโปรโมทหรือว่าในการเชิญเพื่อนต่อนั่นเอง รายได้ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะได้รับเพียงแค่ 10%ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับ สามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทหรือว่าในการแชร์ออกไปได้เลยนะครับ ต่อมาการทำ quest นะครับผมสำหรับ quest เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจเพิ่มเติมในการรับคะแนน เราสามารถทำภารกิจได้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบรายวันนะครับที่ทำได้ทุกวันเลยในการรับคะแนน แล้วก็จะมีในส่วนของ quest ตลอดชีพด้วยนะ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกดรับคะแนนได้แบบนี้เลยนะครับ นี่คือผมกดรับคะแนนเพิ่ม 750 คะแนนนะครับ quest ตลอดชีพเนี่ยมันทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะแนนเนี่ยก็จะได้เยอะนะครับ อันนี้ทำได้แค่ครั้งเดียวเลยทำปุ๊บก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องทำเพิ่มอีกนะครับ ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Bucksify ก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ การทำเงินรางวัล True Money Wallet นะครับจำนวน 150 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดรางวัลที่ได้ทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet ครั้งล่าสุดเลยนะครับ ใครที่สนใจในการทำเงิน True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดที่เราเติมมาล่าสุดนะครับจำนวน 150 บาทในวันที่ 25 เมษายนนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจในการทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ